สวัสดีครับ รายการเล่าเรื่องพระครับ วันนี้ผมขอนำเสนอเครื่องรางมากประสบการณ์ ของหลวงพ่อดุลย์ วัดย่านซื่อ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ซึ่งท่านนั้นเป็นผู้สืบทอดสรรพวิชาของหลวงพ่อนวมวัดปทุมวัน อดีตพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณแห่งคลองญี่ปุ่น ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นมนต์ขลังแห่งคลองญี่ปุ่นครับ เครื่องรางที่ผมจะขอพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือปลัดขิก หรือที่หลวงพ่อเรียกว่าลูกขิกครับ หลวงพ่อดุลย์ท่านสร้างลูกขิกตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อนวมยังทรงสังขารอยู่แล้วครับ เพราะว่าหลวงพ่อนวมเนี่ยได้มอบหมายให้ท่านลงและปลุกแทนหลวงพ่อนวมมาเรื่อยเลยนะครับ ปลัดขิกของหลวงพ่อดุลย์มีคาถาแต่งตัวด้วยนะครับ ก่อนที่จะพกปลัดขิกออกไปไหนเนี่ย ก็ให้ใช้น้ำมันจันทร์หรือน้ำมันงาก็ได้ลูบให้ทั่วเลย แล้วก็เสกด้วยคาถาฮอฮะฮี9จบครับ ก่อนที่จะออกไปเจรจาติดต่อค้าขาย ก็ให้บอกปลัดได้เลยครับ สมมุติว่าถ้าจะขายของ ก็บอกว่าขอให้ขายดีจะได้รีบกลับบ้าน หรือว่าจะไปติดต่ออะไรก็บอกว่าขอให้เขาเมตตาเอ็นดูครับ สำหรับปลัดของท่านนะครับ จะสังเกตได้เลยว่ามีคราบน้ำตาเทียนติดอยู่ เพราะว่าเวลาท่านปลุกเสกวัตถุมงคลท่านก็จะจุดเทียน แล้วก็หยดลงบนวัตถุมงคล เหมือนกับเวลาที่ท่านทำน้ำมนต์ครับ ซึ่งการปลุกเสกแบบนี้อาจจะเป็นวิธีในแบบฉบับของหลวงพ่อนวมผู้เป็นอาจารย์ก็ได้นะครับ หากสมาชิกท่านใดนะครับ มีโอกาสก็เรียนเชิญไปกราบนมัสการหลวงพ่อดุลย์นะครับ แล้วก็ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม ก็เข้าไปดูได้ที่ Facebook ศรัทธาศึกษาสะสมวัตถุมงคล หลวงพ่อดุลย์ วัดย่านซื่อ จังหวัดสุพรรณได้เลยครับ สำหรับวันนี้รายการเล่าเรื่องพระ สวัสดีครับ